ข้อ สองร้อยสามสิบเจ็ด อรรถกถานิเขปกันว่าคำว่ายาจะมิจฉาทิฏฐินิยตาความว่าบรรดาเหตุกะวาทะอกิริยวาทะและนัตถิกะวาทะมิจฉาทิฏฐิอย่างใดอย่างหนึ่งจริงอยู่แม้พระพุทธเจ้าร้อยพระองค์ก็ดีพันพระองค์ก็ดีย่อมไม่อาจจะยังบุคคลผู้ถือทิฏฐินั้นตั้งอยู่ให้ตรัสรู้ได้ก็ด้วยสองบทว่าคเหตวาทิตังนั่นพระอรรถกถาจารย์แสดงว่าพีว่ามิจฉาทิฏฐิกะบุคคลสละทิฏฐินั้นเสียได้แม้มรรคธรรมดาก็มิได้ห้ามแก่เขาด้วยเหตุนั้นนั่นแลในอรรถกถาที่มาทั้งหลายท่านจึงกล่าวว่าโดยมากออกจากภพไม่ได้ดังนี้ดังนั้นนิยตมิจฉาทิฏฐิกะบุคคลอันผู้ปรารถนาความเจริญควรเว้นเสียให้ไกลเพราะเป็นผู้ทำอันตรายแม้แก่บุคคลผู้คบเขาได้ด้วยเหตุนั้นในอรรถกถาสามัญญผลสูตรเป็นต้นท่านจึงกล่าวว่าเพราะฉะนั้นกุลบุตรผู้ปรารถนาความเจริญมีปัญญาเห็นประจักษ์ควรเว้นอกัลยาณชนเสียให้ไกลดุจบุคคลเว้นงูซึ่งมีพิษที่เขี้ยวฎีกาสามัญญผลสูตรเป็นต้นนั้นว่าบทว่าตัดสมาความว่าเพราะเหตุที่อกัลยาณชนเป็นปัจจัยแม้แห่งความเป็นตอในสงสารอย่างนั้นบทว่าภูติกาโมความว่าผู้หวังความเจริญด้วยคุณทั้งหลายเพื่อตนด้วยสามารถทิฏฐธรรมิกัตถะวงเล็บประโยชน์ในปัจจุบันสัมปรายิกัตถะวงเล็บประโยชน์ภายหน้าและปรมัตถะวงเล็บประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพาน